สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านพบกับทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเจ้าถิ่นครับเคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
กับส่วนทางฝั่งทีมเยือน เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับมี เอาละครับเริ่มทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ สมุทรปราการซิตี้จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วน เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดจะบุกจากขวาไปซ้ายครับจ่ายเข้ามาตรงกลางบาลอสตาเดลี่เอาละครับมีพื้นที่ทาเดลี่ลากจี้เข้าไปถ่ายออกไปทางซ้ายเออร์เนสโตสุดเส้นหลังแล้วหยอดมาลูกนี้ได้มงด้วยครับแต่ว่าแม่ไปเข้ามือสมพรยศครับ
โอ้โห จังหวะมงทาเดลี่นี่ต้องบอกว่าเปิดได้สวยนะครับเบเนโต้นี่ปักเข้ามาแต่ว่าลูกนี้เนี่ยมันแหมมันเหมือนมง เบาไปนิดนึงเลยครับ จังหวะเทคเนี่ยเหมือนลอยตัวไปก่อนแล้วก็สมพรยศเซฟสบายครับจังหวะมันตรงตัวด้วยเอาละครับสวนกลับบ้างครับ เอสซีจี เมืองทอง
มาเร็วเลยครับวิลเลียมป๊อปจ่ายคือหลังไป วีระเทพวีระเทพหน้าเขตโทษ จะยัดให้กับวิลเลียมป๊อปยังได้อยู่ที่วัฒนากรได้ครอสมาจังหวะโล่งๆเลยครับแล้วโมงกันเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหซาดอมเมียซาเยฟครับเมืองทองขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห มิดฟิลด์ไม่ตามลงมาแล้วขึ้นคนเดียวโล่งๆเลยครับ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหไม่มีกองหลังมาประกบเขาเลยครับซาดอก็มงแบบง่ายๆเข้าไปครับ ออกสตาร์ทดีเลยครับ เอสซีจี เมืองทองครับขึ้นนำเร็วครับซาดอเมียซาเยฟครับนาทีที่สิบสี่
ต้องดูนะครับว่าอิชิจะแก้เกมยังไงครับโดนนำไปแล้วแต่ว่ารูปเกมก็ดูเหมือนทีมเยือนอย่างเมืองทองเนี่ยดีกว่าแล้วนะครับตอนนี้
เอาครับมาข้างในทำชิงกันแล้วหลุดมาลูกนี้วิลเลนป๊อปชิปเบาๆแล้วเรียบร้อยเลยครับบอลหายเข้าไปในตาข่ายสองประตูต่อศูนย์ครับ เอสซีจี เมืองทองนำห่างแล้วครับ วิลเลนป๊อปมาจากเขาเองเลยครับแล้วทำชิ่งกับเพื่อนโอ้โหแนวรับสมุทรปราการนี่งงเลยครับแล้วยิงแบบเหนือเหนือครับดูครับจังหวะยิง จิ้มนิดเดียวครับบอลยกข้ามแขนปฏิวัติคำไหมตุงตาข่ายครับวิลเลียมป๊อปสุพนัน จ่ายมาครับเอาครับเจริญศักดิ์มีพื้นที่ลากจี้ครับสับขอหลอกหนึ่งทีแล้วครอสลูกนี้ได้ทีครับเรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งต่อสองบาลอสตาเดลี่ ศีรษะดีเหลือเกินครับมงแบบโอ้โหสมพรยศบอก มันไม่ทันจริงๆครับเพราะว่า มงแบบจ่อๆเลยครับ
ครับ แม่ต้องบอกว่าใส่พานทองนิเวศมาให้เลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
สมุทรปราการตัดได้ครับพีรดลมาที่บาลอสตาเดลี่ แล้วได้ยิงลูกนี้แล้วเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อสองครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่ามีดวงครับยิงฉลับกองหลังครับแล้วสมพรยศก็หมดสิทธิ์นะฮะ
ออฟ เดี๋ยวดูครับพีรดลครับไหลมา โอ้จักรพันธ์ประมาณยี่สิบเจ็ดหลาแล้วปั่นนี่เสียบหน้าต่างเข้าไปเลยครับ โอ้ฉลับนิดนึงด้วยครับลูคัสโลชา โอ้โหยี่สิบเก้านาทีมีสี่ประตูครับสมุทรปราการตีเสมอเป็นสองต่อสองครับ ไม่ยอมโยนครับจ่ายขึ้นมา ยิงเลยครับบาลอสแล้วโอ้ชนเสาเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบาลอสตาเดลี่ครับแซงเฉยเลยครับสามประตูต่อสองสมุทรปราการ
ดาวยิงของไทยลีกสองครับนี่มาอยู่ไทยลีกหนึ่งก็ยังฟอร์มเยี่ยมครับโอ้
โอ้โห ลูกนี้ ต้องยอมครับโคนเสาพอดีครับแล้ว โอ้โหเหลี่ยมแบบมันเป๊ะมากครับสมพรยศพุ่งไปแบบสุดตัวเลยครับไม่ทันครับโอ้โหอิชิอินี่แบบดีใจกันทั้งคณะเลยครับ ข้ามฟากมาเอาเมืองทอง ลงมาไม่ทันครับ ไหลมาทะลุช่องเออร์เนสโตสุดเส้นหลังหยอดมาบาลอสได้มงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับสี่ประตูต่อสองนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกพอดีครับสมุทรปราการ แล้วในเขตโทษเขาเนี่ย โอ้โหได้มาเทคคนเดียวเลยครับ กองหลังเมืองทองมองบอลหมดครับไม่มีใครมองเขาเลยครับ วิ่งสอดจากหลังขึ้นมาข้างหน้าครับ มาข้างหน้าของวัฒนากรแล้วเทคมงโล่งๆเลยครับบาลอสตาเดลี่
จริงๆตัวสูงใหญ่อย่างลูคัสโลชาเนี่ยน่าจะประกบครับแต่ว่าเขาไปเทที่เสาแรกนะครับแล้วก็ลูกนี้บาเดลี่นี่โอ้ทาเดลี่ต้องบอกว่ามันจะจ่ออีกแล้วนะครับเลือกมุมเลือกได้หมดเลยครับ ได้ลุ้นดาวซันโวยาวๆเลยนะครับ
ครับ อ้าวและผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับสมุทรปราการซิตี้ครับนำ เอสซีจี เมืองทองอยู่ใน สี่สิบห้า นาทีแรก สี่ประตูต่อสองครับ เอาละครับผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่านกหวีดเริ่มครึ่งหลังครับ หยอดมาครับศักดิ์สิทธิ์ เอาเก็บได้ด้วยครับเจริญศักดิ์แล้วไหลมีพื้นที่อีกแล้วครับเปิดเข้ามาทาเดลี่ยิงแล้วโอ้โหออกไปได้ยังไงครับบารอสทาเดลี่ซัดข้ามคาน
มาเดียวเดียวเน่งเน่งแต่แปรลูกนี้โอ้โหมันแรงแล้วก็โอ้มันไม่ตรงกรอบเลยครับนี่ครับอื
โอ้โหแล้วไปเจาะทางวัฒนากรครับทางซ้ายของเมืองทองนี่เลยครับ
ม
เปิดไปเสาแรกเอ้า สมพรยศครับยังปัดออกไปได้ มองข้างในมันไม่มีเหลี่ยมให้โยนเลยขอยิงเอาฉลับแล้วโอ้โห ปัดปลายมือครับปฏิวัติคำไหมครับเซฟประตูสุดสวยเลยครับจังหวะนี้
ยิงฉลับนะครับจังหวะนี้เนี่ยจักรพันธ์เนี่ยครับนี่ยกเข่าขึ้นมาครับ
โอ้โห ทำไมปัดนี่เสียบใต้คานแน่ครับบอลเข้ากรอบนะครับแล้วนี่ครับนิ้วแข็งแรงจริงๆครับใช้สามนิ้วครับปัดออกหลังไปไหลเข้ามาตรงกลางฉัตรมงคล เล่นกับสหรัฐแล้วเรียกฟาวได้อีกแล้วครับคราวนี้ขยับเข้ามาครับเหลือประมาณสักยี่สิบหลา ยี่สิบหลานิดๆครับอ้าวมีการเคลียร์เป็นจุดแล้วยิงลูกนี้อื้อหือหลอกสวยครับเมืองทองแต่ยิงนี่ตรงตัวปฏิวัติครับสำหรับวิลเลียนป๊อป โอ้เดี๋ยวดูครับโอ้ลูกนี้ ไม่คาดคิดจริงๆครับว่าจะเล่นสูตรนี้ครับสวยแล้วครับเดเลหันหลังให้ประตูอยู่ครับพลิกมาแล้วไม่มีช่องยิงวิลเลียมป๊อปลูกนี้ง้างแล้วสับลูกนี้ฉลับออกหลังครับเอาครับได้เตะมุมครับเมืองทองจะเปิดโดยสหรัฐกัญญาโรจน์ครับ เปิดมาเสาแรกเอามงเช็ดเสาสองแล้วโอ้โหชาร์จไม่โดนครับ บอลออกหลังไปครับครึ่งแรก สี่สอง ครึ่งหลังยังไม่มีประตูเลยนะครับ โอ้ครึ่งหลังเงียบครับคู่นี้ เอาครอสมาลูกนี้เอาได้มงด้วยครับแต่ว่ามันหลุดออกหลังไปครับจิราอัดวิงวอน
แม่ลงมาใหม่เกือบมีชื่อบน scoreboard ครับจังหวะนี้เปิดโค้งมาแล้วเสาสองลูกนี้โอ้ย โดนประกบสองแต่มงได้ครับทิศทางดีครับเปิดลูกนี้มันย้อยใส่ศีรษะครับ
แม่ หันหลังมงเลยครับจิราอัด อ้าวมงเช็ดต่อได้ครับไม่มีธงจากไรแมนครับเอาเลยครับจิราอัด แล้วปานลูกนี้แม่ข้ามขานออกไปครับ
แม
โอ้
่
เป็นตัวทีเด็ดในจังหวะสวนกลับที่อิชิอิส่งมาโดยเฉพาะครับจิราอัด สุพรพาบอลขึ้นไปทางขวาแล้วเปิดมาลูกนี้ได้มงด้วยแล้วปฏิวัติครับยังเซฟไว้ได้
ดูสุพรปั่นมาครับแล้วกรวิทย์โหน่งลูกนี้มันโหนโหนไว้ที่ไงน้ำหนักเบาไปหน่อย
โอกาสแรกของเขาครับกรวิทยาสาแต่ครึ่งแรกครับรัวสี่เม็ด และกำลังจะเก็บสามแต้มนะครับเอาครับผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะ เอสซีจีเมืองทองไปสี่ประตูต่อสองครับ